สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ท่านผู้ชมทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่องยูทูบทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แนวทางเลขฮานอยเด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม คลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวมเข้าสองรอบเด้อค่ะเด้อ รอบกาชาดกับพิเศษบ่ท่านผู้ชม เมื่อวาน กาชาดพิเศษ เข้าสองรอบท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมมาหน่อยคู่เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้คือเอายากแท้ท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวม หมานบ่น้อคุณพ่อคุณแม่ เมื่อวานนี้เข้ากาชาดกับพิเศษท่านผู้ชม กาชาดแทงได้ลงได้ เพราะว่าช่วงนี้กาชาดกำลังเดินท่านผู้ชม สามมื้อติด กาชาดเข้าบ่เกินห้ามื้อติดเด้อท่านผู้ชม สี่งวดห้างวดประมาณนี้ ถ้าหลุดแล้วหยุด เฉพาะรอบกาชาดเด้อท่านผู้ชม ได้แล้วหยุด รอให้ทางเลขกาชาดกลับมาก่อนค่อยแทง บัดทีนี้ส่วนสามนอยพิเศษปกติ VIP นะคะเนาะ ได้แล้วคือหยุด ถ้าเข้าพิเศษแล้ว ช่วงนี้ให้หยุดเลยเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องไปฮอดสามรอบเด้ ทางเลขหนูน้อย พ่อแม่พี่น้องก็คือสิเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะว่าช่วงนี้สามนอยมามื้อละคู่ มื้อละหางเท่านั้นท่านผู้ชม บ่เกี่ยวกับกาชาดเด้อค่ะเด้อ กาชาดสิมาหรือบ่มา พิเศษปกติก็มาคือเก่าท่านผู้ชม กาชาดมาพิเศษปกติก็มาคือเก่า บ่เกี่ยวกับกาชาดสิเข้าหรือบ่เข้า แต่ว่ารอบกาชาด ถ้าหลุดแล้วพ่อแม่พี่น้องหยุด ถ้ากาชาดกลับเข้ามาแล้ว ค่อยลงทุน 2 วันติด 3 วันติด 4 วันติด ถึง 5 วันติดเท่านั้น เฉพาะรอบกาชาดนะคะ เอาท่านผู้ชม สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้เด่น 3 กับ 4 วิ่งฟันรูด 4 นะคะ มาตามนัดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากะมาหน่อยคู่โพดท่านผู้ชม เด่น 3 กับ 4 เจาะวิ่งรูด 4 นะคะ 4 มาตามนัดท่านผู้ชม กาชาด 35 ใน 15 คู่วิน พิเศษ 49 749 เด้อท่านผู้ชม สามตัวแตก มาแล้วท่านผู้ชม สามตัว 749 เลขออกอีหยังท่านผู้ชม 749 49 ตรงๆ นะคะ เจาะแตกท่านผู้ชม เข้าสองรอบ เอาสำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวม เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มนำหมู่เนาะค่ะเนาะ หากสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำหมู่ ร่วมลุ้นหวยนำหมู่เนาะค่ะเนาะ หวยหุ้น หวยต่างประเทศ หวยฮานอย ลาวพัฒนา แล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ เข้าไปลุ้นหวยนำหมู่ แอดไอดีไลน์ สแกน QR code เด้อค่ะเด้อ สแกน QR code เข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 30/3/68 นะคะ 30 มีนาคม 2568 นะคะ นอยมัดรวม เลขเด่นจับวินนะคะ 2 3 6 7 1 8 นะคะ เด่น 2 กับ 3 นะคะ เจาะวิ่งรูด เจาะวิ่งรูด 3 นะคะ 15 คู่วินเต็มนะคะ มี 23 26 27 21 28 36 37 38 31 นะคะเนาะ ลืม 31 ค่ะคุณผู้ชม 31 38 67 61 68 71 78 และ 18 นะคะ เด่น 2 3 วิ่งรูดฟันเจาะ 3 นะคะ เด่นประจำวันชนกับในสูตร ท่านผู้ชม มื้อนี้เด่นประจำวันมาชนกับในสูตรหนูน้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ ก็คือ 3 หลังจากที่บ่ชนมาหลายมื้อแล้วท่านผู้ชม มื้อนี้ชน 2 3 ชน 3 1 แล้วก็ 8 ท่านผู้ชม เด่นประจำวันชนกับในสูตร 3 1 8 นะคะ วิ่งรูดฟัน 3 หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ หนูน้อยเจาะวิ่งฟัน 3 รูด 3 เด้อค่ะเด้อ 2 ท่านผู้ชม หนูน้อยเจาะผิด บ่แม่น 23 36 37 38 31 ผิดดอกท่านผู้ชม หนูน้อยเจาะผิดเด้อค่ะเด้อ 26 23 36 37 38 31 1 2 3 4 5 เดี๋ยวท่านผู้ชม หนูน้อยเจาะผิดอีกแล้ว 23 นี่บ่แม่น โอ้ย เป็นหยังบอกท่านผู้ชม จักเป็นหยังดอกท่านผู้ชม หนูน้อยเจาะผิด 23 26 บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ เอาใหม่ท่านผู้ชม หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ มี 36 37 38 31 28 และ 68 นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สองคู่วัดใจนะคะ 28 และ 38 นะคะ 23 26 บ่แม่นเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยเจาะผิด เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่น 2 กับ 3 วิ่งฟันรูด 3 นะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะ 28 38 36 31 และ 37 นะคะ ต่อมาชุดสามตัว มื้อวานนี่สามตัวแตกเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้สิแตกบ่ท่านผู้ชม มื้อนี้สิแตกอีกบ่ หรือว่าเมื่อวานนี้มาหล่อเอาเงินบ่ท่านผู้ชม 479 749 เข้าตัวโต๊ดนะคะ 479 มาแล้วท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ สำหรับชุดสามตัว ฮานอยมัดรวมนะคะ สามรอบ สี่รอบด้วยค่ะเด้อ สี่รอบท่านผู้ชม วันนี้เน้นสี่รอบนะคะ กาชาดพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วหยุดนะคะ ชุดสามตัวนี่แคปแล้วนะคะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ หลงแล้วท่านผู้ชม อัดคลิปตอนกลางคืนเด้ท่านผู้ชม หลงบ่ท่านผู้ชม ง่วงบ่ จังใด ฮานอยมัดรวมชุดสามตัว ยังไม่ได้เขียนเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอาชุดสามตัว คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ 20 คู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ มื้อวานมาแล้วท่านผู้ชม ชุดสามตัว มื้อนี้สิแตกอีกบ่ท่านผู้ชม สำหรับชุดสามตัวเนาะค่ะเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ